สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้คุณแจ๋วก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าทำความสะอาดบ้านนะคะ ดูผลงานคุณแจ๋วนะคะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นำเสนอผลงานผลงานคุณแจ๋ววันนี้นะคะ อ่า คุณแจ๋วเป็นครูคหกรรมค่ะ เหมือนที่รัฐบาลบอกว่าการ์ดอย่าตกนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเราต้อง เป็นความสุขของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านรักความสะอาดก็ต้องจัดให้สะอาดนะคะ ในผลงานวันนี้นะคะ จัดตู้ใส่อัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเรา ไว้เผื่อความหลังสมัยเก่าเราก็ยังถ่ายรูปเป็นอัลบั้มอยู่นะคะ ตรงนี้เขาทำอะไร ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าต่างๆที่เราเก็บไว้นะคะผ้าคลุมไว้ให้เรียบร้อย อันนี้รูปคนสวยค่ะ นะคะ บันไดเอี่ยมอ่องอรไทย มุมตัดเย็บก็เอี่ยมอ่องนะคะ วันนี้จะได้เลิกงามยามดีที่จะได้ลงผ้าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นของลูกศิษย์ ทำให้นะคะ น้องป๊อปปี้นะคะ น้องป๊อปปี้ทำให้ อันนี้ก็เป็นของชำร่วยนะคะ ยาดมยาหม่องยาอมบัตตันต่างๆที่แจกนะคะ มาจิ้มฟ้าน นะคะ อ่า เราเป็นครูคหกรรม แจ๋วเป็นครูคหกรรม เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างกับลูกศิษย์และคนในชุมชนนะคะ จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว อันนี้ในครัวนะคะ ในครัวมีพี่ใหญ่ใจดีเอาแตงมาฝากนะคะ นะคะ อันนี้อ่างสำหรับล้างนะคะ อ่าถ้วยชามบางส่วน ช้อนใส่ในไว้ตรงนี้นะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นใส่ช้อนสั้นช้อนยาว ทัปเปอร์แวร์สำหรับเอาของเข้าตู้เย็นนะคะ นะคะ ตู้เย็นเป็นไงดูหน่อย ว้าว ตู้เย็นก็ยังรักษามาตรฐานเดิมอยู่ไอ้ข้างล่างเป็นไงผ่านไหมเอ่ย ว้าว ผ่านค่ะ ฝั่งนี้เป็นอะไร ว้าวนะคะ ผ่าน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  โอเคนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้จัดตู้ผ้าห่ม ตู้หมอนนะคะ ผ้าห่มใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่ถุงพลาสติกไว้เผื่อแขกมา จะได้นอนหอมนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหอมนะคะ อุปกรณ์สำหรับรับแขกมีเยอะแยะนะคะ ทีนี้ครัวนอกไปดูก่อน ว้าว ครัวนอกก็ยังสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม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  โอเคค่ะนี่นะคะ คุณเจ๋วจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ว้าวจักรยานคุณสามี นะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ กาดอย่าตก รักษาระดับความสะอาด ให้สวยงามเป็นระเบียบเพราะเราเป็นครูคหกรรมเห็นไหมคะโอเคไหมคะ ใครมีไอเดียใหม่ๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะจะได้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความสะอาดบ้านเราบางคนบอกว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนทำไปเรื่อยๆนะคะงานบ้านเป็นงานที่ลองทำเรื่อยๆพอทำแล้วเราจะได้รู้ว่าความสุขของแม่บ้านคือการที่มีบ้านที่สะอาดนะคะ มีบ้านที่สะอาดนะ บ้านที่สะอาดเป็นระเบียบโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่ ครูที่โรงเรียนของพ่อบ้านนะคะมอบให้นะคะ <laughs> รูปรู้สึกจะ จำไม่ได้เลยว่าเป็นรูปตัวเอง <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ